Audio Jungle. Audio Jungle.
การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่1ผู้รับการประเมิน นายกิตภวิทย์หงร่อน รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสระบุรี วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านเขาแหลมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนพระนารายณ์อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนโคกสำโรงวิทยาอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาดนตรีศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรี ระดับปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2550 ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดถ้ำเต่าอำเภอแก่งคอยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 วันที่ 17 มิถุนายน 2554 ตำแหน่งครูโรงเรียนอนุบาลวังม่วงอำเภอวังม่วงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 วันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสระบุรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 โรงเรียนอนุบาลสระบุรีตั้งอยู่ที่ 657 ถนนพหลโยธิน ตำบลปากเพียว อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2487 เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึง 3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอิทธิรงค์ปานถึก ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.แสงระวีวาจาวุฒิ โครงสร้างการบริหาร แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 5 กลุ่มงาน คือ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานทั่วไป กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามตัวชี้วัดของนายกิตภวิทย์หงร่อน รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสระบุรี ตัวชี้วัดที่ 1.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ มีการประชุมและจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพ แผนปฏิบัติการประจำปี แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดำเนินการตามแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยการสอนเสริมพิเศษ มีการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคลอย่างมีระบบ สนับสนุนครูเข้าอบรมทางวิชาการ และจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC ส่งเสริมสนับสนุนให้ครู มีการพัฒนาตนเองสู่ครูมืออาชีพ ด้วยวิธีการต่างๆ พัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนค้นพบความถนัดในตนเอง เพื่อส่งเสริมนักเรียนอย่างเต็มตามศักยภาพ และเต็มความสามารถ จัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการเรียนรู้จาก DLTV การสอนออนไลน์จากโปรแกรม Zoom Line แอปพลิเคชัน Schoolbyte พัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนภายในโรงเรียน ส่งเสริมการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จนส่งผลให้การประเมินระดับชาติได้คุณภาพที่ดี มีส่วนร่วมการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินและรายงานผล การดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู สนับสนุนให้ครูเข้าร่วมอบรม สร้างเสริมความรู้ใหม่ๆเสมอ รวมถึงการหาความรู้ในรูปแบบการอบรมออนไลน์ ด้วยนำความรู้สู่การปฏิบัติ ให้ครูได้ใช้ความรู้ที่อบรมหรือพัฒนานำมาใช้กับนักเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม มีการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์และสถานที่ในการส่งเสริมให้ครูทำสื่อการสอน นวัตกรรม ที่ใช้ในการเรียนการสอนนักเรียนในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 มีการวางแผนนิเทศและติดตาม มีการกำหนดวันนิเทศการสอน โดยข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้นิเทศกำกับติดตาม ครู นักเรียน และผู้ปกครองในสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีส่วนร่วมสรุปติดตาม การรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา การดำเนินการบริหารงบประมาณ มีการประชุมครู ร่วมกันทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานตามโครงการ กิจกรรม ประชุมติดตาม การปฏิบัติงานตามแผนงาน โครงการ มีการรายงานทางการเงิน การใช้จ่ายเงิน รายรับ รายจ่ายของสถานศึกษา การดำเนินกิจกรรม การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการประชุมคณะครูและแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน การระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ต่างๆ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ จัดทำแผนงานโครงการต่างๆ ที่ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูได้รับการพัฒนา เช่น อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับบุคลากรในศูนย์เครือข่ายโรงเรียน มีการดำเนินการตามแผนการส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ เช่น การลงเวลาปฏิบัติราชการ การปฏิบัติหน้าที่เวรวันหยุดราชการ การปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวัน การปฏิบัติหน้าที่เวรกลางคืน การดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร เช่น อบรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน การดำเนินการกิจกรรมการบริหารทั่วไป มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานของกลุ่มบริหารงานทั่วไปอย่างชัดเจนเป็นระบบ มีแบบบันทึกขอใช้สถานที่ของสถานศึกษา แบบบันทึกการขอใช้รถยนต์ และมีการดูแลการใช้งานสถานที่ได้ทั่วถึง ครอบคลุม มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน การดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษามีประชุมวางแผน โครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน เช่น การประชุมกับหน่วยงานราชการ การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครองเครือข่าย การประชุมผู้ปกครองนักเรียน ร่วมกิจกรรมกับชุมชนในวันสำคัญต่างๆ สถานศึกษาได้รับความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษาและส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าในฐานะรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสระบุรี รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพดังนี้ ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ต่อยอดระดับประถมศึกษาด้วยจุดเน้น จัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม คณิตศาสตร์ สเต็ม และภาษาต่างประเทศ ภาษาที่ 3 ส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยโรงเรียนอนุบาลสระบุรี มีห้องเรียนโครงการพิเศษ ดังนี้ ห้องเรียนโครงการ English Program ห้องเรียนโครงการวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อเชื่อมโยงสู่การสร้างอาชีพ โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้ จากแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เรื่องการปลูกผักสวนครัวต่างๆ นโยบายเร่งด่วนเกี่ยวกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ การเรียนการสอนทางไกล มีการตรวจวัดอุณหภูมินักเรียน คัดกรองนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน และรณรงค์ให้ความรู้นักเรียนในการปฏิบัติตนเมื่ออยู่ในโรงเรียน มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา เป็นที่ปรึกษาในการแสดง การนำเสนอขอรับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน เป็นที่ปรึกษาวงดนตรีนักเรียน และคณะครู โรงเรียนอนุบาลสระบุรี เป็นที่ปรึกษาทีมฟุตบอล พยัคฆ์บัวชมพู ทีมครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลสระบุรี มีส่วนร่วมในการปรับปรุงรูปแบบกระดานข่าวหน้าเดี่ยวในงานประชาสัมพันธ์ ให้ทันสมัยและสวยงามมากยิ่งขึ้น ได้รับเชิญเป็นวิทยากรอบรม กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือของโรงเรียนต่างๆ ภายในกลุ่มโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการประชุมวางแผนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมผู้ปกครองนักเรียน และภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานตามโครงการ กิจกรรมที่ระบุไว้ในแผน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการรายงานผล การดำเนินงานโครงการ กิจกรรม ที่ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีการจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา นำข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนเข้าร่วมงานพระราชพิธีต่างๆ และกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเข้าอบรมกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคลากร มีการเผยแพร่ผลงาน รางวัล และกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน ผ่านทางเว็บไซต์ จดหมายข่าวสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ตามที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียน ให้มีหน้าที่รับผิดชอบในกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ได้ดำเนินการตามงานในหน้าที่ดังนี้ งานส่งเสริมกิจการนักเรียน งานทุนการศึกษาและสวัสดิการ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานส่งเสริมวินัย คุณธรรม และจริยธรรม กิจกรรมลูกเสือ ยุวกาชาด งานส่งเสริมความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน งานส่งเสริมประชาธิปไตยและความเป็นไทย กิจกรรมสภานักเรียน วันสำคัญ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ งานอาสาจราจร งานการแข่งขันกีฬาภายใน ภายนอก งานนโยบายยาเสพติด นิเทศกำกับติดตามการปฏิบัติงานและแก้ไขปัญหาของบุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นิเทศกำกับติดตามการปฏิบัติงานของเวรวันศุกร์ การปฏิบัติหน้าที่ตรวจเวรกลางคืน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่1ทุกท่าน ขอขอบคุณครับ